เรื่องของคุณเกรียงไกรครับไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ไปบังคับ
หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้เกียรติเดินทางไปร่วมงานมงคลสมรส ระหว่างนางสาวจริยาสนคมกับนายจอนนี่แอนโฟเน่สองดาราชื่อดังของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นะคะ ซึ่งก็สร้างความปลาบปลื้มให้กับคู่บ่าวสาวและบรรดาญาติมิตรที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ
นะคะเราก็จะให้ดูภาพตามคำมั่นสัญญานั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของคู่บ่าวสาวที่เพิ่งแต่งงานกันไปหมาดๆเมื่อวานนี้เอง คุณจอนนี่และคุณนกจริยานะคะ และสำหรับวันนี้แวดวงบันเทิงก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่พบกันยังไงแล้วก็จนกระทั่งถึงมาเป็นวันนี้
เออ
ก็คงจากเรื่องงานค่ะสองคนนี้เพราะว่าอาชีพเดียวกันใช่ไหมคะ
พูด
ก็ จากเรื่องงานแล้วก็ มาจากความสนิทสนมใกล้ชิดกัน ดูใจกันและเข้าใจกันจนกระทั่งถึงวันนี้ <laughs> เดี๋ยวมันยาวไปแล้วนะเดี๋ยวแขกมา <laughs> ก็ มีความรับผิดชอบนะคะแล้วเขาก็เป็นคนมีน้ำใจ เท่าที่ดูทุกวันจนถึงวันนี้นะคะเท่าที่ดูตั้งแต่ตลอดมาจนถึงวันนี้
เป็นคน น่ารักคนหนึ่ง